Mango จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่ mango.in.th เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Shiness The Lightning Kingdom นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมภาษานะครับ ก็มีกราฟิกคล้ายๆกับเกม Zelda แต่ว่ากระแสในบ้านเรานี่ไม่มีเลยนะครับ ผมก็ค่อนข้างจะชอบเกมนี้มาก ก็ตามที่บอกนั่นแหละครับว่าผมไม่ชอบเล่นเกมตามกระแส ผมก็เลยต้องเล่นเกมแบบว่าที่ผมชอบจริงๆนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ในเรื่องนะครับก็ผมจะสรุปคร่าวๆนะครับ ผมจะไม่เน้นเรื่อง ผมจะเน้นแบบเล่นชิลๆนะครับทำนู่นทำนี่ไป แล้วก็อาจจะเล่นแค่ part 2 part นะครับสำหรับเกมนี้ ก็เรานะครับได้ขี่เรือเหาะมาแล้วก็โดนฟ้าผ่านะครับทำให้เรือเหาะเราร่วงแล้วก็เพื่อนซีของเรานะป๊อกกี้หล่นออกจากเรือนะครับ เราต้องมาตามหาเขากันก่อน โอเค มาทางนี้ใช่ไหม ป๊อกกี้อยู่ไหนเนี่ย เอาเดี๋ยวเกิด cutscene เราจะต้องใช้นะครับ ability ของเรา เราต้องมาเรียนรู้ ability ก่อน เราสามารถ summon Menhir ได้นะครับ โอเคใช้แบบเป็นการถ่วงน้ำหนัก ทีนี้ก็กดใช้โดยการกด RB โอเค เกมนี้ต้องใช้จอยเท่านั้นนะครับ กด A เพื่อวางเหรอ โอเค นี่ไง เปิดประตูนะครับ ไปต่อได้ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก แต่ก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าเราสามารถวางได้แค่ 2 อันนะครับ ในครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราวางอันที่ 3 เนี่ย อันเก่าที่เราเคยวางไปแล้วนะครับ มันก็จะหายไปนะครับผม โอเค รับทราบเข้าใจ ไปหาป๊อกกี้กันดีกว่า ตรงนี้มี 1 จุด โอเค วางหินไป ไม่ได้ต้องวาง 2 อันใช่ไหม ด้านนี้มีอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค จุดเก่าก็น่าจะหายไปมั้ง จุดเก่าตรงนี้ครับ เอายังอยู่อ่ะ เอาแล้วทำไมไอ้ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้เสือกหายเฉย อันนี้เราเพิ่งวางอ่ะ งงไหมเฮ้ย งงอยู่เหมือนกัน อันนี้อะไรเนี่ย เก็บได้หรือเปล่าเนี่ย ป๊อกกี้น่าจะรู้นะครับ วิธีในการแบบว่าใช้มัน แสดงว่าต้องหาป๊อกกี้เจอก่อนนะครับ ป๊อกกี้อยู่ไหน วิ่งต่อไป นี่ใครเนี่ย เพื่อนเรานะครับเชอร่า ดูที่หีบสมบัติอันนี้ดิ อาจจะเจอของดีอยู่ข้างในก็ได้นะ โอเค งั้นก็ลองเปิดดู ไป เปิดดูหน่อยดิ มีอะไรบ้าง เป็นแอปเปิลสีฟ้านะครับ Blue Apple โอเค ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เป็นการ boost เลือดเรานะครับ โอเค แล้วก็จะเก็บอยู่ใน Inventory ถ้าเกิดว่าเรากินแล้วก็จะช่วยแบบรีเลือดขึ้นมาได้ กด LT โอเค แล้วก็กดขึ้น นี่ไง โอ้ เลือดเต็มเลยครับ เยี่ยมอยู่ ข้างหน้านั้นเป็น monster หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่ครับตัวนี้ ตัวนี้มีชื่อว่าค็อกซีนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังหลับอยู่ด้วย เป็นโอกาสดีที่จะจัดการเขาได้นะครับ โดยที่เขาเผลออยู่ โอเค ไปจัดการค็อกซีเพื่อเข้าสู่ระบบ combat กด X เพื่อต่อย กด A เพื่อเตะ ได้เลยเพื่อน ไป มา นี่ต่อย ต่อยเลย ดูเหมือนว่ามันจะตื่นแล้วครับตอนนี้ ต้องจัดการแล้วแหละ โอเค ต่อย นี่ตาย มา โอ้ มีบล็อกด้วยเหรอ ต่อยไม่เข้าเลยเหรอ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังโกรธแล้วด้วยดิ เลยต้องทำการปกป้องตัวเองก่อนแล้ว ได้เลย ปกป้องการโจมตีในการกด B ค้างเอาไว้ โอเค ต่อยมา นี่ กัน ต่อยไปเลย ต่อยไปเลย ได้อยู่ เป็นการสอน combat นะครับ ดีมาก ทีนี้ก็ได้เวลาเรียนรู้การหลบกันแล้ว การกลิ้งก็จะเป็นการหลบ ในระยะ ที่มันโจมตีมา โอเค กด B ค้างไว้ก่อน แล้วก็ใช้คันโยกเพื่อเลือกทิศทางในการหลบ ได้อยู่นะครับ การหลบจะช่วยให้เรารอดได้ง่ายขึ้น โอเค หลบได้ถูกจังหวะก็มีโอกาสที่จะสวนกลับได้ ได้เวลาจัดการฝึกฝนกันแล้ว โอเค มาเลยเพื่อน นี่ได้อยู่ ต่อยสวน ต่อยสวน มาดิ ต้องมีการผสมท่าเหมือนกับเกมแอคชั่นแน่นอน มา เตะสวน เตะไป นี่ เรียบร้อย โอ้โห เมื่อกี้แบบเตะแบบห้อยหัวเลยครับ สุดยอด ได้เกรด A เหรอ โอเคโย เป็นการเล่นรอบแรก เกรดดีสูงสุดเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้นะครับ ต่อไปไปด้านไหน น่าจะเป็น ทางนู้นมั้ง อ๋อ ทางนี้ โอเคครับ ขึ้นด้านนี้ เพิ่งมาเล่นรอบแรกนะครับ ไม่รู้ทางเลยทีเดียว ไปกัน ตอนนี้เราเจอค็อกซี่อีกหนึ่งตัวนะครับ ได้เวลาที่จะล็อกเป้ามันด้วย เพื่อเข้าสู่ combat กด RT เฮ้ยไม่ใช่ RT อันนี้เป็น R3 นะครับ โอเค ล็อกไว้ก่อน มา เข้ามาแล้วตีต่อยก่อนเลย เปิดฉากก่อนได้เปรียบเว้ย มาเตะอย่างเดียวเตะไป นี่ อ้าว เฮ้ย ตัวที่2นี่ตายง่ายครับ เรียบร้อย ได้ rank S ด้วย โอเค ไปลุยกันต่อ อันนี้เฟืองอะไรเนี่ย เป็นเกียร์ เหมือนจะยังไม่มีประโยชน์หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ได้ของมานะครับ เป็นของระหว่างทาง แล้วก็น่าจะมาด้านนี้ วิ่งต่อไป กระโดดมา เจอใครอีกแล้ว เทอร่าอีกแล้วเหรอ มีคนแบบทักทายอยู่ด้านบนนะครับ คือใครไม่รู้ เหมือนจะเป็นผู้หญิง ใครเนี่ย แสดงตัวออกมานะ มันก็อยู่ด้านบนนะ มองไม่เห็นเหรอ นายไม่ควรจะมาที่นี่นะ กลับไปซะเดี๋ยวนี้ อันนี้มันชื่อว่าวากิหรือเปล่าเนี่ย มันเรียกว่ายังวากิ หรือว่าเราจะเป็นพวกชนเผ่าวากิ วากิแปลว่าอะไรไม่รู้นะครับ อย่าห่วงเลยนะ ตอนนี้ฉันก็แค่มาตามหาเพื่อนนะ เดี๋ยวจะกลับไปเมื่อเจอเพื่อน แล้วก็ตอนนี้ มีปัญหาในส่วนของ vessel อ๋อ น่าจะเป็นแบบเครื่องเรือนะครับ เป็นการเรียกเครื่องเรือ ก็เลยทำให้เรือบินไม่ได้ เรือเหาะนะครับผม แล้วก็ตกลงมาจากฟากฟ้า เป็นอะไรที่แย่มากๆ โดนพายุถล่ม โอเค เดี๋ยวกดข้ามเลยดีกว่า คุยนานเลยเกิน ไป บอกแล้วว่าจะไม่แปลในเรื่องมาก <laughs> ผมนี่ก็เพลินแบบชอบติดแปล โอเคแล้วก็ตอนนี้มันหายไปแล้วนะครับผู้หญิงคนเมื่อกี้ทีนี้เอาไงต่อ summon mentor นะครับแล้วก็ขว้างไป ที่อันนี้เหรอ โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นสวิตช์ กด X เพื่อทำการขว้างเป็นการเปิดโหมดขว้างนะครับโดยการกดปุ่ม X แล้วก็กด A เพื่อขว้างไป นี่เรียบร้อยพอดีเป๊ะเลย ทีเดียวอยู่ เรียบร้อยแล้ว เราสามารถขว้างแล้วก็สร้างเสียงเพื่อทำการแบบว่า ล่อศัตรูได้ด้วยครับโอเค มันบอกให้เราลองดูศัตรูอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหนนี่อะไรเอ่ย จะเจอตัวอะไรสักอย่างนึงหุยเวลามาถึงตรงนี้นี่สวยเลยนะครับ มันเรียกเราว่านักผจญภัยนะครับเขาคือแบบผู้พิทักษ์แห่งความทรงจำโอเค กดข้ามเลยอ๋อนี่เป็นการ save เหรออ๋อเป็นระบบ save นะครับ <laughs> นึกว่าอะไรตกใจหมด อันนี้เป็นจุด save ทำมาแบบว่ารักความทรงจำโหธรรมชาติตรงนี้ดูดีเหลือเกิน ข้างล่างนี้เราเจอหอยด้วยครับอ๋ออันนี้มันเป็นหีบสมบัตินะครับแล้วก็มีเมล็ดพืชอะไรสักอย่างหนึ่งชื่อว่าโทปัสโอเค ไม่แน่อาจจะมีการแบบปลูกพวกพืชผักด้วยนะครับ อันนี้ปูหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ปูเป็นหอยเดี๋ยวเอาตามไม่ทันเหรอ อันนี้เนี่ยเป็นคนขายของเนี่ย กดคุยไปก่อนข้ามไปก่อนนะครับ อ๋อมีการถามได้ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยคุยนะเพื่อน ไปหาเพื่อนก่อน ตรงนี้มีของอีกแล้ว เก็บของมาก่อน ได้เป็นก้ามปูนะครับด้านนี้มีรอยแตกทำอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวผมลองปุ่มก่อนดีกว่า RB เป็นการเสกก้อนหินอันนี้เราเคยใช้แล้วนี่ เดี๋ยวปาก่อนปาทิ้งไป นี่โอ้ปาไปนู่นเลย กด RT เป็นการวิ่งไวเฮ้ยเจ๋งจับปูจับปูดิได้ปูมาตัวหนึ่ง เอาไม่ใช่ปูเว้ยได้เป็นไข่มุกนะครับอันนี้มีไข่มุกอยู่อันนี้นกเหรอมานี่มานี่ใช่นกหรือเปล่าเนี่ย ได้เป็นขนมานะครับขนนก วิ่งกันต่อดีกว่าลงน้ำได้ปะเนี่ยโอ้เสียดายนะครับลงน้ำไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ไปด้านนู้นดีกว่า ไปกันเลย ต้องไปตามหาของฟาร์มของก่อนตรงนี้ไม่มีอะไรครับเป็นทางตัน ทางก็ต้องไปด้านนู้น เฮ้ยดูด้านบนดิโอ้โห ด้านบนที่อลังการเลยครับเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับ ปลาวาฬปลาโลมา ไม่ได้เป็นปลาวาฬมากกว่ามั้งปลาวาฬลอยฟ้านะครับบินได้ด้วยอันนี้เก็บแล้วไปกัน ระวัง monster monster สามารถแบบ ตรวจสอบนะครับแล้วก็พบเจอเราจากระยะทางได้ โอเคไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนี่ไงมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับ monster ตรงนี้ เข้าไปชาร์จแบบสู้คู่เลยได้หรือเปล่าเนี่ยโอเคลองดูครับ สู้แบบ2ตัวหายไปไหนตัวนึงอะเดี๋ยวก่อนดิเหมือนจะหายไปครับตัวนึงโอเคทิ้งหลบก่อนจับต่อสู้หน่อยดิสู้หน่อยดิมา เอาให้ตายก่อนตัวแรกเตะไปเตะเตะอย่างเดียวเรียบร้อย ตายไปครับอีกหนึ่งตัวเข้ามาเลย อ๋อมันให้ตีทีละตัวเหรออย่างนี้ก็ง่ายเกินนะเด้ เดี๋ยวไม่แน่ต่อไปอาจจะแบบว่า ตีแบบ 2-1 ได้ประมาณนะครับเรียบร้อยครับ KO โอเค ครับประสบการณ์ 12 rank S เรียบร้อยเริ่มเล่นเป็นแล้วครับ พอเริ่มเล่นเป็นก็จะทำ rank ได้ดีขึ้น ตรงนี้ลงได้ไหม น้ำนี่ลงไม่ได้เลยจริงๆมันน่าจะทำให้แบบว่ายน้ำได้นิดนึงครับไล่จับหอยก่อนเอาไข่มุก อันนี้ได้เปลือกด้วยครับรอบนี้ ตรงนี้อะไรเนี่ยเก็บได้หรือเปล่าเพชรอันนี้เก็บไม่ได้ตรงนี้มีแสงด้วย บางอย่างก็ยังเก็บไม่ได้นะครับเป็นบางอย่างเฮ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเดี๋ยว อย่าเพิ่งโอ้จับไม่ทันเว้ยเฮ้ย แล้วอันนี้มันมีรอยเท้าใครเนี่ย ไม่ใช่รอยเท้าเราแน่นอนครับเราเดินไม่มีรอยเท้า เพราะฉะนั้นก็ลองขึ้นมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า มันจะเป็นภาพ cutscene หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นสวิตช์โอเคใช้ไอ้ท่าหินของเรานะครับ ผมจะเรียกว่าท่าหินดีกว่า โอเค ได้แล้วอ๋อชื่อเต็มมันชื่อชิเมนฮีโร่นะครับ เราก็ต้องเรียกมันว่าชิเมนฮิ <laughs> เรียกแบบฮานิดนึงผมก็ไปอ่านว่าเป็นไฮเออร์เฉยเลยช่วงแรก ไม่เห็นเปิดเลยอะ ประตูยังไม่เปิดนะครับอ๋อมี2จุด เมื่อกี้มองไม่เห็น โอเคเจอตัว save ด้วย เดี๋ยวมาวางตรงนี้อีกก้อนหนึ่ง เรียบร้อยข้างบนมีอะไรไหมเนี่ย ดูด้านบนนี้ก่อนเฮ้ยด้านบนหล่นเกือบไป เบรกทัน ไปกันเลย เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกมผจญภัยกันบ้างนะครับรอบนี้ อะไรเนี่ย Time to learn to parry นะครับได้เวลาเรียนรู้การปัดป้องกันแล้วอาจจะใช้ในการสวนพวก counter attack นะครับรอบนี้ ให้เราทำการ parry ก่อนที่จะถูกโจมตีนะครับ จะเป็นการบล็อกที่สมบูรณ์แบบมาก โอเคน่าจะใช้ปุ่มเดียวกับอ๋อคนละปุ่มนะครับกด Y ลองดูลองดูมาเข้ามาเลย นี่ได้เว้ยนี่ไง มันก็จะเสียการทรงตัวไปเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดเป็น ability ที่ใช้ดีมากในการต่อสู้ โอเคแต่ต้องระวังการ parry นิดนึง เข้ามาเข้ามา พร้อมจะลุยแล้ว โอเคกดข้ามไปครับ เราจะต้องกด parry ก่อนที่จะถึงเรานี่เป็นการแบบสวนกลับคล้ายๆกับ God of War นะครับ สะท้อนพลังกลับไปได้ด้วยโอเค เข้ามาเลยรอบนี้เต็มที่ต่อยก่อนต่อยต่อยตีเตะสวน มาเลยไอ้หนู จัดไปนี่ ปิดท้ายด้วยท่าตีลังกาเตะ โอ้ให้ค่าประสบการณ์เยอะเฮ้ยเลเวล2เลยทีเดียว อัพอะไรได้ไหมเนี่ย หรือว่ามันจะอัพแบบ preset กด start กดอะไร อ๋อ นี่ไง selector level 2 ความแข็งแกร่ง 20 นะครับ magic 20 แสดงว่าเราน่าจะมีเวทมนต์ใช้ด้วยนะครับโอเค ถ่ายก็ไว้อย่างนี้ไปก่อนมั้ง ข้างหน้านี่ใครเนี่ยอ๋อนี่เป็นสมบัติเก็บสมบัติมาก่อน อุ้ยเดี๋ยวเจอรองเท้านะครับแต่ว่าลูกกรงมันลงมา คงจะต้องบู๊ 2-1 รอบนี้ไปมาโอ้ยมันต่อยก่อนเลยเหรอมาดิ หายไปตัวหนึ่งนะครับตัวเกมมันบังคับให้เราสู้ทีละตัวนี่ตัวแรกเสร็จ ตัวที่2มาเข้ามาเลยโอ้ยโดน เหมือนจะโดนถัก แพรรี่โอ้กดผิดโอ้โห2ดอกเลยเหรอป้าโอ้ยไม่ได้ บัดเว้ยมาเลย จับจังหวะผิดไม่เหมือนรอบแรก <laughs> รอบแรกนี่จับจังหวะได้เก่งลงมาได้อย่าขึ้นไปอุ้ยโดนสวนทำไมตัวนี้เก่งจังวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนลบอุ้ยแพรรี่ โดนมาได้แพรรี่ เอามาเลยแพรรี่ก่อนโอ้โหโดนเป็นชุด แย่ละนี่โหยกว่าจะได้ เกรดต่ำแน่นอน เสียจังหวะไปเยอะ ยังได้ A อยู่ โอเคเปิดประตูไป กันดีกว่าเติมเลือดบ้างไหมเติมเลือดก่อนเฮ้ยแต่ว่าเลือดก็เหลือเยอะอยู่นี่ รอให้แบบใกล้ๆจะหมดแล้วค่อยใช้นะจะคุ้มกว่า มีป้ายบอกทางด้วย เขียนไว้สีแดงนะครับเกี่ยวกับการล่านะครับตรงนี้เป็นโซน hunting โอเค ขึ้นด้านบนกันเลยเอาชุดนี้ก่อนเวลกันก่อนครับ part แรกนี่ โอเคมาไอ้หนูต่อยต่อยต่อยโอ้เรียบร้อยตัวแรกตาย ตัวที่สองมา อุ้ยโดนโดนโดน โอเค parry parry โอ้ยกดผิดนี่ได้ พอได้นี่อยู่เลยนะครับ มาเฮ้ยโอ้โหมันหลอกมันหลอกมีหลอกนิดนึง เป็นไงเกรดดีไหมรอบนี้อ๋อได้ S ใช้ได้ใช้ได้ ด้านขวาเป็นลิฟต์ด้วย อะไรเนี่ยอะไรแวบๆหายไปแล้ว แล้วนี้อันนี้อะไรลองต่อยดูดิต่อยไม่ได้ด้วยไอ้หอยไอ้หอยมานี่ก่อนอุ้ยฝั่งนู้นตัวอะไรเนี่ย มันข้ามมาไม่ได้นะครับฝั่งนู้น น่าจะเป็นหมามั้ง โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวขึ้นด้านบนกันเลยครับจับไอ้ตัวนี้ก่อน จับมา อันนี้เป็นกระต่ายนะครับแต่ว่ามีปากเป็นหมู ขึ้นยังไงเนี่ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้อ๋อต้องมาหมุนอันนี้ก่อนเหรอ Gear is damage เกียร์เสียหายนะครับเมื่อกี้เราก็ได้เป็นเฟืองมาแล้วนี่ เอาเฟืองใส่ได้หรือเปล่าเนี่ยเรามี item เกียร์อยู่เมื่อกี้ผมจำได้เราเก็บมาแล้วนี่ไง กดใช้ ไม่เห็นใช้ได้เลย ไม่ได้ครับ อันนี้ก็เสียด้วย เสียสองฝั่งเลย อ๋อนี่ไงใส่เกียร์ตรงนี้โอเค เมื่อกี้ไปสำรวจด้านผิด ได้ไหมรอบนี้ ต้องมาด้านนี้อีกรอบนึงเหรอ ลองใหม่อ๋อไม่ได้เราได้เกียร์มาแค่อันนึงนะครับยังไม่ครบ ต้องใช้2อัน อันต่อไปจะไปหาที่ไหนอะ ไอ้สีแดงๆกระพริบกระพริบนี่คือเป้าหมายที่เราต้องไปไหมเนี่ย น่าจะใช่นะครับมาทางนี้ต่อเลยนะครับอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครวางกับดักบ้าอะไรเนี่ยเมื่อกี้ไม่ทันเห็นเติมเลือดก่อนดิโอ้เสียเยอะเว้ย โอเคเลือดขึ้นมาแล้วครับ อันนี้อะไรเอ่ย มาตรงนี้ก่อน เป็นกล้องส่องทางไกลหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่มั้ง พอมาสำรวจที่เห็นธรรมชาติด้านบนเลยครับ กล้องนี่อลังการดีไปเฮ้ โอเค ไปฆ่า monster กันต่อเลยดีกว่า ทีละตัวทีละตัวทีละตัวพอโอเคมาไอ้หนูมันสู้มันสู้ จัดไป รู้สึกว่าผมจะหลบไม่ค่อยทันนะเนี่ย มันมีการแบบจังหวะการตีที่ไวมากครับเกมนี้ โอ้ยหลบโอเคเอ้ยเริ่มได้หลบได้ทีเดียวเองตีถี่เกิน ต้องหัด parry บ้างแล้วรอบนี้ ได้แค่เกรด A โอเคตัวนี้ต่อ รอบนี้ใช้ตีนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผิด parry มา มันต้องแบบนี้ดิกระเด็นไป ถ้าตีนนี่ดีกว่าเว้ยเวลาเตะแล้วจะปลิว เรียบร้อย ไอตัวนู้นจะเข้ามาด้วยครับตัวนี้นี่ชอบปาพลัง ไปตามไป มาเลยโอ้ยเมื่อกี้เราโดนก่อน ลืมกดโจมตีเตะอย่างเดียวมาถ้าเตะดีๆเตะเตะโอ้ยเกือบโดนเกือบโดน parry parry ได้ เรียบร้อยเจ้ EXP 11 เลเวล 3 ขึ้นเลเวล 3 นะครับรอบนี้ ส่วนท่านี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่า มี ability ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่เห็น ability นะครับ อ๋อ นี่ไง ability อ๋อ อันนี้เป็น element ครับ ไม่ใช่ ability ability อยู่หน้าไหนวะเนี่ย สงสัยจะยังไม่มีท่า อันนี้น่าจะเป็นท่าครับ อาจจะไปติดไว้กับปุ่ม Y ปุ่มอะไรพวกนี้ เป็นคอมโบ โอเค ไว้แค่นี้ก่อน เราต้องเล่นไปสักพักหนึ่งแหละกว่าจะเจอนู่นเจอนี่ ข้างหน้าเรานี่มีสะพานใหญ่กับจุด save นะครับฆ่าตัวนี้ก่อน โอเค เข้าชาร์จเตะ โอ้โห ใครโดนก่อนวะเนี่ย ไม่ทันเห็น parry มา เข้ามา ทำอะไร ทำอะไรนี่ มา เตะ โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ โอ๊ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอาใหม่ อีกทีหนึ่งเฮ้ย อ๋อ เกจหมด ลืมไปว่ามันมีเกจด้วยนะครับ เกจเหลือเกจเดียวสำหรับการ parry ใช้ไม่ได้เลยทีเดียว นี่ จัดต่อ เตะสวน parry ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเว้ย แต่ว่าเวลาต่อยมันก็ขึ้นมาเองนะครับ เรียบร้อย กึ่งกึ่ง fighting อยู่เหมือนกันเว้ยในการต่อสู้ อันนี้อะไรเอ่ย เจอแม่นด้วยครับ แม่นหรือเปล่าเนี่ย เก็บไปก่อน ได้เป็นสเกลมา โอเค ใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่าไม่รู้ เข้ามาแล้ว โอ้โห โดน รอบนี้2ตัว เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอเค มาเลย มาเลย parry โอ้ ไม่ได้ มันวางหลอก มันหลอกเรา ยังไงเราก็ตีแรงกว่ามัน มันตีเราแค่6 7นี่ สวน สวน เตะ โอ้ย เตะไม่โดน อ๋อ เรียบร้อยแล้ว ตัวแรกตายไปก่อน ตัวที่2มา parry โอ้ กดไม่ได้ กดไม่ค่อยติด อุ้ย หลบ ต่อย ต่อย เตะ โอเค กระเด็นไป บล็อกก่อนบล็อกก่อนหลบมา อย่าหลอกอย่าหลอกอย่าหลอก อ๋อไอ้นั่นมันแบบโอ้โหจะมีคลื่นพลังวิ่งมาครับโอ้โหโดนไปชุดโดนไปชุด ไปโดนชุดใหญ่จังเลยเอ้ย โอ้โหโอ้โหเกือบนี่สวน บล็อกก่อนโอเคเตะ โอ้ ถึงจะได้ เกือบตายเหมือนกัน โอเคเกรด B เกรดห่วยสุดแล้วรอบนี้ ไอ้รอยแตกตามภูเขาเนี่ยต้องมีอะไรแน่นอนครับเราเห็นแบบนี้นี่ประมาณ 2-3 จุดได้แล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวข้ามสะพานไปด้านนู้นก่อนดีกว่าเก็บเม่นมาด้วย โอเค ไป อ๋อนี่คือจุดที่เราต้องมาใช่ไหม มีสีแดงอยู่นะครับ น่าจะใช่ครับผม เป็นหมู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เป็นแคมป์นะครับเจอคนด้วย2คน ตกใจเลยครับเห็นหน้าเรา
You again.
ไอ้ตัวนี้นี่มันวางแผนกันอยู่นะครับเมื่อกี้ผม
Hey!
ก็
I'm not here to cause you any trouble.
ข้าม cutscene มา เดี๋ยวข้ามเลยดีกว่าเหมือนเรื่องราวของเราตอนนี้ครับจะตัดมาที่ป๊อกกี้นะครับ แล้วก็มาเจอกับผู้หญิงที่มีชื่อว่าโลสยานะครับอ๋อตัวนี้ก็เจอกับเราช่วงแรกไปแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวกดข้ามไปเลยดีกว่า กดข้ามเลย มาเล่นป๊อกกี้ต่อ ป๊อกกี้ทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้ การบังคับเหมือนกันเดี๋ยวดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งดิโอ้ยสุดยอด <laughs> โอ้เยี่ยมมากครับจริงๆแล้วผมก็อยากจะแปลในเรื่องให้กับทุกๆคนได้ดูนะครับแต่ว่าเวลาผมแปลในเรื่องเนี่ยรู้สึกว่าคนดูจะเบื่อไงเพราะว่าหลักๆเลยในช่องเรานะครับเป็นช่องของการเล่นชิลๆเกมเนื้อเรื่องจะมีน้อยมากเกมเนื้อเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเกมแอคชั่นแบบโหดๆเงี้ยก็จะเป็นพวก God of War นะผมจะแปลแบบเต็มที่แต่ว่าเกมนี้ผมว่ามันควรจะเล่นแบบสบายๆมากกว่าไม่ต้องไปตึงเครียดกับ พวก story มากโอเคมาเล่นป๊อกกี้กันต่อเลย ป๊อกกี้นี่ท่าวิ่งฮาดิมันบอกว่าให้เราทำการติดตั้ง ability นะครับ เพื่อใช้ควบคุมน้ำนะครับผม มันจะได้จริงเหรอเนี่ย โอเคลองดูดิ เป็นเหมือนกับคัมภีร์เวทมนต์นะครับกด Y ขึ้นมาก่อน แล้วก็ไปที่ไหนอะ Equipment Menu โอเค แล้วก็ไงต่อทีนี้ เลือกอันนี้เหรอ โอเคเจอแล้วนี่หว่านี่ไงคิดจู เรียบร้อยแค่นี้ใช่ไหม น่าจะใช่มั้ง อ๋อให้เปลี่ยนมาที่อันนี้ก่อน แล้วก็ติดท่าเหรอ สงสัยจะต้องติดท่านะครับนี่ไงเจอแล้ว เรียบร้อยครับอ๋อเป็นการติดท่าเหมือนที่ผมคิดเอาไว้นะครับช่วงแรก ใช้ไงไม่รู้เนี่ย ต้องรอในคอมแบทก่อนเดี๋ยวค่อยเซฟกำลังมัน โอ้ยหล่นหล่นหล่นลืมกระโดดหล่นมาไหนแล้วเนี่ย แล้วขึ้นไงวะทีนี้ ขึ้นไม่ได้แล้วแหละต้องลงมาด้านล่างครับโอเคเจอศัตรูพอดีเลย ลองท่าหน่อยอุ้ยต่อยก่อนต่อยก่อน ท่าใช้ไงเนี่ยอุ้ยโดนไปชุดเลยนี่เตะ มาดิ เดี๋ยวลองกด Y ดูกด Y โอ้เป็นการ แพรี่นะครับไม่ใช่นี่หว่าใช้ไงไม่รู้ หาปุ่มก่อนหาปุ่มก่อนปุ่มไม่มี ไม่รู้ใช้ไง LTY ไม่ติด กดอะไรก็ไม่ติดไม่มีการสอนมาอีกตัวหนึ่งลบลบลบ โอเค เตะสวนนี่มีการใช้ตูดกระแทกเมื่อกี้ ต่อยต่อยอย่างเดียว ในจังหวะที่มันติดมุมนี้ต้องจัดแบบเต็มที่นี่เอาพุงกันเตะมาเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้มา3โอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งกิ้งโอ้เวลาโดนทีแรกนี่มันโดนยาวเลยครับเกมนี้ ไม่สามารถแบบว่าล็อกหลบได้นี่ต่อยมา เจอศอกเข้าไป ได้21 XP เกือบเวลเลยนะครับ ได้เกรดต่ำไปนิดนึง โอเค ไปทางไหนต่อเนี่ย นี่ไงน้ำควบคุมน้ำตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่มั้ง ใช่ไหม ไม่เห็นทำอะไรได้เลยครับคงจะต้องมากระโดดใหม่อีกรอบนึงนะครับรอบนี้ วิ่งกระโดดโอ้โหกระโดดไกลอยู่กลัวจะเลยมาก โอเคอยู่นี่ต่อ ต้องไปเรื่อยๆกลัวตก ไปแล้ว ไอ้สองคนนั้นไปไหนแล้วเอ่ย รอพี่ด้วยแล้วเฮ้ยศัตรูอุ้ยโอ้โหมาถึงโดนต่อยก่อน เดี๋ยวก่อน มันบอกว่าให้เราใช้ท่านะครับ โอเคในที่สุดมันก็สอน กด LT ค้างไว้ก่อนตามด้วย Y พลังน้ำ ย่อโอ้เท่เท่เจ๋งเจ๋งเจ๋ง หัดใช้ท่านะครับ4ครั้ง นี่มีการชาร์จได้ด้วยลองชาร์จเต็มดูดิเป็นไงนี่อ๋อยิ่งเต็มก็ยิ่งไวครับใช่หรือเปล่า เหมือนจะความไวเท่าเดิมมั้ง มันน่าจะเพิ่มความแรงมากกว่านะครับโอเค ทีนี้ก็ลองอีกรอบหนึ่งโดยการชาร์จนะครับรอบนี้ จัดไฟนี่ เรียบร้อย ต้องระวังแบบว่าการใช้ชิให้ดีด้วยครับ มันจะมีเกจโชว์อยู่โอเค เดี๋ยวลองใช้ดูของจริงดีกว่า กดข้ามไปเลย ใช้1เกจใช่ไหมลองดู กด RT เพื่อชาร์จเกจได้ด้วย อ๋อเกจมันอยู่ด้านบนครับ เกจมันเป็นสีฟ้าด้านบนนี่ไงอ๋อโอเคเห็นแล้วครับแล้วก็ชาร์จได้ โอเค เมื่อกี้ผมก็อ่านผิดโอเคเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนมานี่เฮ้ยอย่าเพิ่งบล็อกโอเค perfect block นี่เตะเรียบร้อยไป เรียบร้อยแล้ว EXP 9 ได้ rank B ยิ่งอยู่ยิ่งเล่นก็ <laughs> ยิ่งกากกว่าเดิม โอเคลงล่างกันเลยไป เดี๋ยวหาที่ save ก่อนดีกว่ามั้ง ผมว่าเราน่าจะเล่นมาไกลแล้วนะครับ กดข้ามไป อันนี้อะไรเนี่ยมีควันอะไรเอ่ย สำรวจอันนี้ก่อนเจอของด้วย อ๋ออันนี้อุปกรณ์เรานี่ น่าจะหล่นลงมาตอนที่เรือเหาะมันร่วงนะครับ
Quiet.
เฮ้ยมีคนขี่ raptor มาด้วยว่ะ
I wonder which family this crest belongs to. Wagdas. They must be spies.
raptor แบบว่าหน้าตาเหมือนลิงนะ <laughs> เหมือนเป็นลิงผสมกับ raptor เกมนี้มันก็ทำแบบออกแบบตัวละครมาเท่ดีไปเฮ้ยภารกิจต่อไปก็คือตามหาชาโดนะครับ ไปตามหาชาโดกันดีกว่า แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย นี่ไงเพชรสีฟ้าช่วงแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์เนี่ยจะทำให้ ใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้กับตัวเราได้ โอเค สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ตัดการเชื่อมต่อกับพวกชิ power อะไรพวกนี้ได้ โอเค กด RB เอาอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วก็กด A A คืออะไรวะ อ๋อ นี่ไง เป็นการดึง power มานะครับ เอามาเชื่อมกับอันนี้เหรอ มานี่ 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 มาลูกนี้เลย เอาไม่ได้นี่ อ๋อ นี่ไง เอามาลิงก์กับอันนี้ได้ ลิงก์กับต้นไม้ก่อน แล้วก็เอาจากต้นไม้ต้นนี้มาที่นี่ นี่ไง โอ้ ทำแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับผม ต้นไม้ก็จะงอกขึ้นมา โอเค ไปต่อได้แล้ว เอาแต่ว่าเดินหล่น <laughs> เดี๋ยวโทษที เล่นกากไปนิดนึงช่วงนี้ ใช้จอยแล้วก็บังเอิญว่าจอยผมเนี่ยมันเสียอยู่ เอาใหม่ มันไม่เหมือนจอยPS4อ่ะ มันวิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ด้านหน้าเราเจอสมบัติด้วยนะครับ เก็บสมบัติมาก่อน โอเคครับผมก็เราว่ากันใน part นี้ก็เดี๋ยวเราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ